เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้ให้หายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยเร็ว ฮะ ยังไง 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 เฮ้ พร้อมกันเบิ่งคักเบิ่งแหน่เทละคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาวนมาเวียนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังใดบ่ยอมบอกความในใจคือสิได้เจอขาเฮแดงแค่อายเบลมาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายเนี่ยมาก็อ่อนแอแลยังไงยังไงยังไง
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่พุทธ
ไม่รู้
อ๋อสวัสดีพี่พุทธสวัสดีค่ะพี่ลิงทางนี้
ครับครับลิง
แล้วคุณคือใครคะ
อ้าวโจ๊กโซคูครับผม
อ๋อพี่โจ๊กโซคูเคยฝันอยาก
อ่า
featuring ด้วยเหมือนกัน
เคยเหรอ featuring แบบไหนแบบร้องหรือแบบร่วม
เพลงเขาร้อง แบบร่วมน่าจะน่ากลัว ร้องเพลงกันดีกว่า
ได้ครับผม
นะคะนาชิเกนาชิเกนาชิเก
ยังยัง คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวคืออยากจะร้องอะไรก็ร้องเลยว่างั้น
ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะที่ให้ขึ้นเนื้อมานี่ก็ไม่ใช่ได้ดูเลย ใช่อ่านไม่ทัน
เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านงานเข้านะครับผมคนอะไรวะดังได้ด้วยประโยคสองประโยค
เนี่ยค่ะน้องๆก็ยังงงอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้
อ๋อคือคุณนี่เอง
ยังงงๆอยู่ใช่ค่ะผมเองครับผมเองครับใช่ครับผม
คือคุณใช่ไหม ที่อยู่บนลู่วิ่งที่อยู่บนลู่วิ่ง
ชอบซีนนั้นที่สุดเหรอคะโอ้โห
ชอบสีนั้นที่สุด
พี่พี่โจ๊กเหรอคะชอบซีนไหนที่สุดใน เอ็ม วี
โอ้ยชื่นชอบทุกแทร็กที่ยินเลยครับ
นี่ไงเป็นคำตอบคนที่ไม่ได้ดู เขาจะตอบกันประมาณนี้พี่พุทธละคะ
บนลู่วิ่งไงฮะอะรืออะรือ
อ่า อ่าอุ้ยสี่คนนี้เหมาะเลยนะ
อะไรอ่ะ
ได้หนึ่งวงเลยขอไพ่หน่อยค่ะ
เฮ้ยเป็น
จะดูดวงให้เป็นแม่หมอ
อ๋อ ดูดวงได้ด้วยเหรอ
แม่หมอใหญ่พิรุณ
เออทำหลายอย่างนะเราเนี่ย
ชอบดูดวง เนี่ยดูเล็งดูให้พี่ลิงตั้งแต่ก่อนมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะช่วงช่วงเนี่ยปลายปีพี่ลิงจะมีเกณฑ์
ดูลายมือสักนิดหนึ่ง เออนี่มีเกณฑ์อะไรฮะ
เกณฑ์ทหารเกณฑ์ทหาร
โอ้โหไปไกลเลย
น่าจะเลยมานานแล้ว
น่าจะเลยมานานมากแล้วเออ
ค่ะน่าจะเลยมานานแล้ว
เอาอย่างนี้
อ่ะดูบ้างดูบ้างมี
ฮะ มือเนี่ยนะคะคนเราเนี่ยมือมันทำไมมันดีงามอย่างนี้ล่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่
อะไรนะคะ
ที่ตอนจับมือตอนมือกูนี่แทบไม่โดนอะไร แหมพอมือพุทธแล้วมือไอ้นี่มันดี
ไม่รู้ไม่รู้เดียวด้วยเขี่ยด้วยเมื่อกี้นี้
ฮะ เขียนนิดนึงเขียนนิดนึงค่ะ
ดูนานเจ้ะ
อ่ะตกลงตกลงคืนนี้จะเป็นนักร้องหรือจะเป็นตลกหรือจะเป็นยังไงชีวิตจะชีวิตนี้เป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ คืออย่างนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยความฝันคืออยากเป็นนักร้องเป็นศิลปินเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ซ้อมจับมือแฟนคลับขอบคุณค่ะอย่าดึงนะคะ
นะฮะ ครับ
อย่าดึงแรง
คนเดียวคนเดียว
ค่ะคนเดียวคนเดียวเวลาอยู่กับเพื่อนๆก็จะเล่นเป็นละครอะไรเงี้ย
คนเดียว
อ่าฮะ
เพื่อนต้องทำเป็นเสลี่ยงให้นั่งจะต้องเป็นพระธิดา
เออ
เออ
ช่วงพักเที่ยงอะไรเงี้ยกิจกรรมก็จะโดดหนังยางเล่นหมากเก็บอะไรเงี้ยค่ะในวัยเด็กช่วงนั้น
ก็ชอบความบันเทิงตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
ฝันว่าอยากเป็นนักร้องแต่สุดท้ายเนี่ยเพิ่งได้ตามความฝันใช่ไหม
ค่ะ ใช่เพิ่งเพิ่งได้เริ่มอะค่ะใช่ค่ะ
จริงๆเพราะตอนนั้นไปทำอะไรไปทำอย่างอื่นก่อนประกวดนางงามก็ทำมาแล้ว
โอ้โหหลากหลายอย่าง ประกวดนางงามค่ะเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
ได้ที่หนึ่งไหม
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ซื้อหรือว่าได้จากคะแนนจริงๆ
เรียกว่าเรียกว่าใต้โต๊ะใต้โต๊ะ อย่าเรียกว่าซื้อมันน่าเกลียด
น้องสาวผมบอกว่าสมัยก่อนเขาสวยมาก
ค่ะ อ้าว
แล้วสมัยนี้เรียกว่าเซ็กซี่
โอ้ค่ะค่ะ
นางสาวเชียงใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
และและหลังจากนั้นทำอะไรต่อ
อาชีพจริงคือเป็นพิธีกรอีเวนต์
อ่
อืม
แล้วก็จะไปตามงานอีเวนต์เนี่ยค่ะที่เชียงใหม่เป็นหลักแล้วก็มีที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดหลังจากประกวดนางงามเสร็จเนี่ยหยาดก็คือก็ก็เริ่มมีในสื่อหมายถึงว่าในออนไลน์อะไรเงี้ยเพราะเพื่อนหยาดเป็นอินฟลูเอนเซอร์เยอะ
า
อืม
เขาก็เอาเราไป feat ในช่องต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออเราก็มีช่องของเราอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอยากตั้ง
ครับ
YouTube ไว้เพื่อเอางานพิธีกรนะคะของลูกค้าไปให้เป็นตัวอย่างดูว่าเออเนี่ย
เออ
งานเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยมีคอนเทนต์อะไรอะไรเงี้ยเพิ่งเริ่มเมื่อ
อ่า อ่าฮะ
สามสี่ เดือนที่แล้วตอนโควิด
เออ
อืม
ก็แบบเริ่มจากการไลฟ์ด้วยไม่ไม่ได้ทำคลิปด้วย
อ่าไลฟ์อะไรฮะตอนนั้น
ไลฟ์กินนะคะหิวปูม้า
ชำปูม้าเขามีปูม้าสดและปูม้าสุก
นี่ กินให้ให้ดูสำหรับปู <laughs> ยำปูม้าสุกอันนี้กินสุกก่อนนะ
โอ้ยอืม
อืม
มันฉ่ำมาก
หิวข้าวก็ไลฟ์
กินให้คนอื่นเขาดู
กินให้คนอื่นเขาดูว่าเหงา
อ่าฮะ
เออ
มันโควิดมันมาเจอกันไม่ได้ไงคะก็อยู่กับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
อ่า
ก็กินให้เขาดูก็เอ้ยช่วงกลางคืนก็ตั้งเป็นชื่อดึกดื่นตื่นมากิน
เออ
กินไปกินมาอ้วน เป็นกรดไหลย้อนก็เลยอ่ะเปลี่ยนเป็นร้อง <laughs> เป็นกรดไหลย้อนมาสั่น
เป็นคนไหลย้อนเป็นคนไหลย้อนแล้วไง
ใช่ก็เลยเปลี่ยนเป็นอ่ะดึกดื่นตื่นมาร้องดึกดื่นตื่นมาคุย
ไม่ใช่เขาเราจะรอท่อนฮุก
รอแล้วนะคะ คุณปาล์มขอบคุณมากเลยนะคะอ้าปากปุ๊บเนี่ยให้กรรมการกดกดหันเลย
ใช่ เช่น อะไรอย่างนี้ก็ได้หมด
ให้แฟนคลับโทรเข้ามาคุยมาร้องเพลงมันก็เกิดความสนุกสนานพอเขาแบบเออได้มาออกช่องเราเขาก็จะแคปช็อตนั้นอะไปลงในโซเชียลไปทวิตไป ไอ จี อะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นกระแสไปเรื่อยๆเป็นมีมนั่นนี่อ่ะใช
กลายเป็นมีกระแสคนมาชอบ เขาเริ่มร้องจากเขาให้เราร้องร้องไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ ใช่ อ่าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็บอกคือคือแฟนคลับจะเรียกหยาดว่าแม่เป็นคุณแม่ของกระเทยอีกทีนึงเออบอกแม่เนี่ยทำเป็น
อ่าฮะ
เอ็ม วี ตัวเต็มบ้างสิอยากเห็นว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่อยากก็อ่ะลองดูลองดูสักตั้งหนึ่งก็เป็น production in-house เล็กๆที่ที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำกันเอง
ทำกันเองเพื่อนๆช่วยกันนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยชุดก็เป็นชุดเนี่ยชุดนอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ เออ สุดท้ายพีคปึ้งทีเดียวเลย
ใช่ก็ไม่คิดไม่ไม่คาดไม่คาดฝัน
กี่คนดูเยอะไหม
ตอนนี้น่าจะสิบเจ็ด สิบแปดล้านวิวประมาณนี้
เรื่อยๆนี่คิดดูดิ
อ๋อใช่ค่ะ
อะหรืออะหรืออะหรือ
ใช
อะไรอะไร
ว่าอะหรือ
่
แล้วใน TikTok อะไรก็โอ้โหกระจายเลย
ว่าเนี่ยนะฮะ
กระจายเลยค่ะที่เห็นก็คือมีแต่คนอื่นไปลงเท่านั้นเลยค่ะตัวเองไม่มีเวลา
อ่า
แคปไม่ทันแฟนคลับเลยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่แฟนๆก็จะแบบแคปกันเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ มัน มันภูมิใจไหม
มันภูมิใจมากแล้วมันก็ดีใจมากๆมันแบบมันตื้นตันมากๆอะค่ะคือมันมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำเนาะมันอยากว่ามันหลายคนแบบมีความฝันแต่ว่าบางคนก็สมหวังบ้างไม่สมหวัง
อืม
ครับ
บ้างแต่เราคือเราเราคิดไว้แล้วเราได้ทำแล้วมันก็แบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยมันก็ภูมิใจมากๆ
อ่า
เออ
เลยใช่อุ้ยเขาหมดซึ้งว่าซ่าน
ครับ อันนี้ เขาหมดซึ้งอันนี้สงสัยส่วนตัวคือไอ้คำว่าอะหรืออะหรืออะหรือว่าหรือว่าไอ้ที่มันออกมาเนี่ยคือนึกเนื้อท่อนต่อไปไม่ออก
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้สงสัยส่วนตัวคือไอ้คำว่าอะหรืออะหรืออะหรือว่าหรือว่าไอ้ที่มันออกมาเนี่ยคือนึกเนื้อท่อนต่อไปไม่ออกหรือหรือไงฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ไม่คืออยากเป็นคนเนี่ยเหมือนเมื่อกี้ค่ะอยากร้องอะไรก็ร้องไปอย่าง
เออ
อ๋อ
ตอนอัดก็จะไม่ได้คิดว่าจะต้องพูดคำนี้ออกมาก่อนอย่างเงี้ย
มันมาเอง
ใช่มันจะมาเองอยากถ้าเคยติดตามอยากจะรู้ว่าแต่ละครั้งที่ร้องเพลงจะไม่เหมือนกันเลย
อ๋อ
ใช่
มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะ
นักร้องไร้จุดหมาย
ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่
ชอบร้องเพลงแต่ไม่ได้ร้องเก่งนะคะ
เด็กๆก็ไม่ได้ร้องเก่ง
ใช่ไม่ได้เรียนร้องเพลง
ถึง อ่าฮะถึงขั้นขนาดที่ว่ามีช่วงหนึ่งเขาบอกว่าคุณเนี่ยขับมอไซค์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วคุณก็ฮะหรือฮะหรือว่าร้องเพลงไปด้วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ร้องจนมอเตอร์ไซค์ฟั่มคว่ำเลยฮะ
ใช่
โถเป็นเด็กบ้านนอกมากโถมอเตอร์ไซค์ฟั่มไอพิธีกร
มอไซค์ฟั่ม มอไซค์ฟั่ม
ตอนแรกจะเรียกเมเครื่องแล้ว
เออ
เกรงใจฮะ
มอไซค์ฟั่มนะคะคล้ายๆกับพวกไม้แฝน
อ่า
เป็นเซตเดียวกัน ใช่ตอนนั้นอยู่ปีสามก็กินข้าวกันที่หลังมอเนี้ยค่ะหลังมอชออย่าเรียนเชียงใหม่เนาะ
เออ
อ่า
กินข้าวเสร็จก็โอ้โหอิ่มๆเลยกำลังจะขับเข้าคณะแล้วแล้วมอชอมันจะมีหอนาฬิกาที่
อ่า
อืม
มันอยู่ตรงกลางนะคะมันจะหอนาฬิกามันจะเป็นวงเวียนสี่แยกเนาะ
อืม อืม
ก็ขับไปเลยตอนนั้นกำลังร้องเพลงบรูโนมาร์ส
โอ้โห
ยอ
ตาดาชโอ้เย่เย่โอ้เย่เย่ตาดาตาต่อ
ชนหนอนนาฬิกาเหรอจริงเห
ค่ะ
ทำไม
รอ
เราไม่โฟกัสเหรอ
ใช่
คือหมายว่ามันพลิ้วหลับอย่างนี้ไง
ใช่
คนเดียวมีไม่มีใครซ้อนมาด้วย
คนเดียว คอมคมกับข้าวที่ซื้อมากระจายหมดเลย
แล้วไม่มีใครใส่ใจด้วยทุกคนขับมาโอ้กูว่าแล้วเชียวกูว่าแล้วเชียวกูตามมึงมากูว่าแล้วเชียว
ไม่
กับข้าวที่ว่ากระเด็นเขาทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะโกยเอามือไปโกยแล้วฮะ
กรอบกรอบกรอบแล้วมา
ไอ้บ้า
ฮะ
ใส่
กินไม่ได้แล้ว
แล้วก็
โอ้พี่พุทธทำท่าโกยจากพื้นยังดูดีขนาดนี้พี่โจ๊กอย่ายอมค่ะลุยนี่นะ
มอเตอร์ไซค์
เอ๊ะเหมือนอะไร
เหมือนไหม
ที่ลมเพราะว่าเป็นลมค่ะ
เอ้า
เอ้า
ใช่วูบ
เพิ่งกิน
โดยไม่
อ๋อ
เพิ่งกินข้าวอิ่มเพิ่งอะไรมาไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่แบบ
ข้อเท็จจริงคือเป็นลมวูบ
วูบแต่มันแบบวูบแบบวูบแวบเดียวเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แบบแบบช่วงนั้นพักผ่อนน้อยเพราะต้องส่งงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเป็นอะไรมากไหมตอนนั้นอ่ะ
่ ไม่เป็นค่ะหัวเขาแตกนิดเดียวค่ะ
อ่า
ค่ะเข่าแตกนิดเดียว
ไม่ได้มีอะไรกระทบกระเทือนสมอง
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะยังอยู่ครบค่ะ
อยู่ครบมันเป็นตามความฝันจริงนะบางทีเขาถึงบอกว่าความฝันเนี่ยเราไม่รู้จริงนะว่าเราจะถึงความฝันวันนั้นนะเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามุ่งมั่นนะมันต้องถึงสักวันหนึ่งอะแล้วใครจะไปคิดว่าวันนี้มันมาถึงหยาดพิรุณนะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งคือเวลาอยากทำอะไรอยากจะมีเป้าหมายในชีวิตคืออะอยากทำอันเนี้ย แล้วส่วนใหญ่จะได้ทำหมดเลยได้เป็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างมากเลยค่ะในชีวิตโชคดี
อยากได้แฟนเป็นคนแบบไหน
ฮ่า แฟนเหรอคะ
อืม
ชอบคนใจดีจิตใจดีนิสัยน่ารักเข้ากับเพื่อนเข้ากับครอบครัวเราได้อะไรเงี้ย
อืม อืมนี่มาด้วยนี่มาด้วย
อืม
ค่ะมาด้วยค่ะ
นี่
เอาโห
เอ๊
โอ้โหกล้องซูมได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
เอ๊ หลบไม่ทันหลบไม่ทัน
เฮ้ยแฟนคุณหล่อนะ
เออแฟนคุณหล่อนะตีอ่ะตี
อ๋อ ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้น
คนไหนสองคนไหนอ๋อเดี๋ยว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  สองคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีแฟนทีเดียวสองคนเลยเหรอ
ไม่ใช่คนนั้น
ฮะนี่
อ่า ใช่พอพอพอ
เฮ้ยคนหน้าหรือคนหลัง
คนเนี้ย
คนหลังค่ะคนหลัง
คน คนหลัง
คนแรกคือใครอ่ะ
คนหน้าคือคุณแม่ค่ะ
ฮะคนหน้าเป็นคุณแม่
อ๋อ
ใช่เป็นผู้จัดการค่ะ
อ๋อแล้วคนหลัง
อ๋อคนแรกเป็นผู้จัดการ
ใช่
คนหลังหล่อเลยนะหล่อเลยนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร
ผู้จัดการชื่อคุณจักราค่ะ
ไม่ใช่แฟนอ่ะชื่ออะไร
อ๋อแฟนชื่อชื่อโบค่ะอาชีดาการตันติไพบุญวงศ์
แฟน เดี๋ยว
ฮะ
ชื่อโบ
แฟนชื่อโบ
ค่ะโบค่ะหนูชื่อโบมากับญาติแล้วก็มากับหยาดค่ะ มากับหยาดได้แค่คนเดียว
ทำไมชื่อผู้หญิงอ่ะ
ชื่อเหมือนผู้หญิง
เขาเป็นเขาเป็น trans man เขาเป็นผู้หญิงที่ข้ามเพศเป็นผู้ชายอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอ่
ใช อ๋อผู้ชายข้ามเพศ
อ๋อเป็นผู้ชายข้ามเพศ
เราเรียกผู้ชายข้ามเพศหรืออะไร
อ๋ออันนั้นผู้หญิงข้ามเพศคือดิฉัน
ผู้หญิงข้ามเพศจะเป็นเอ่อกระเทยจะเรียกว่าผู้หญิงข้ามเพศครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวโบอย่างเงี้ยครับเรียกเป็นผู้ชายข้ามเพศครับ
นะคะ อ่า
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเสียงก็คุณโบ
มาคุยมาคุยมาคุยกันในนี้ได้ไหมฮะ
โบ
สวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เรียนจบกรุงเทพนะครับเรียนจบโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยรู้จักไหม
เอ
อ๋อเหรอ
ครับ
อเป็นเด็กกรุงเทพ
เด็กกระโปรงแดงนะครับ
อ๋อเหรอ
อ่าใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเสริงคือแบบ
เสียงคุณเป็น
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เสียงพี่ลิง
ชายมาก
เหมือนหมดเลย
เอ้ย
จริงป่ะ
คุณมี
หมายถึงว่าหุ่นกล้ามขาแขนเขาเนี่ย
<laughs> ยังยัง ยังครับยัง
อ๋ออ๋อคุณกำลังตกใจว่าคุณมี
เออ
<laughs>
อัตบัคคิวด้วยเหรอ
ไม่แต่เขากำลังอยู่
ไม่มี plan ครับมี
in process กำลังจะทำ
plan ใช่
เหรอ
แล้วมัน
ใช่
แล้วมันทำได้ไหม
ทำได้ครับทำได้
มันสามารถมีได้เลยเหรอฮะ
มีได้
อ่
ใช่
ครับ
แล้วแล้ว
าเอาเอาของผมไหมฮะไม่ค่อยได้ใช้แล้วไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
<laughs> ไม่เอาอะครับคุณภาพต่ำไป
อะ ตามสคริปต์ตามสคริปต์
อ้าวตามอันนี้เป็นสคริปต์นะครับนะโอเค
อ่า ค่ะ
คุณชอบเขาตรงไหน
คือเขาเป็นผู้ชายข้ามเพศคือข้ามมาจากผู้หญิงเป็นผู้ชายซึ่งดิฉันก็คือข้ามจากหญิงเป็นชายเอ้ยชายมาเป็นหญิงทีนึงก็เลยมีความเข้ากันได้ <laughs> เนี่ยค่ะ
ไม่ก็ชอบกันเพราะว่าเป็นแบบว่าคนจิตใจดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ใช่
อืม
อืม
สนุกสนานอะไรเงี้ย
อืม
ใช่คือใน
เจอกันได้ไงฮะ
ร้านอาหาร
อืม
อืม
ครับเป็น
ค่ะหรือเรียกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าร้านเหล้าค่ะ
ครับ ไปเจอกันที่อโคจรนิดนึงแต่ว่า
อาโคจร
ต่างกันเยอะเหมือนกัน
พอเจอเจอกันสองวันก็ชวนไปทำบุญอะไรเงี้ยไปเที่ยวกันครับ
ต่างกันเยอะ ไปทำบุญไปเที่ยวเขาชอบถ่ายเขาเป็นช่างภาพ
อืม
อ่าฮะ
ก็เหมาะเลยคนนี้คนนี้ชอบเป็นนางแบบพอ
ใช่
โอ้โห
ดี ใช่แล้วก็นี่ไงประหยัดตังค่าถ่ายภาพก็เลย
เออ
ครับ
เอาเป็นแฟนเป็นช่างภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกวันนี้ก็คือไม่ได้เงินนะครับงานฟรี
ใช่ถ่ายฟรี
เออ
ส่วนตัวโบชอบถ่ายรูปอยู่แล้วครับมันเป็น
ค่ะ
เออ
ความสุขทางจิตใจเราอะไรเงี้ยงานประจำก็ทำถ่ายรูปก็ทำอย่างเงี้ยครับอืมบอกกันใช่
เออ เออท้ายที่สุดมันก็มาเจอกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
happy วันนี้นะมีความสุขด้วยกัน
ใช่
เวรกรรมครับ
นะ เว้นกรรม
ไม่ใช่
เป็นเวรกร
เออเวร
เวร
ร
รักกันจริงด้วยเนี่ย
ดูดีแล้วสิแล้วดูเป็นผู้ชายมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเอาขอบคุณขอบคุณขอบ
เป็นรายการแบบใหม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณโต
ขอบคุณขอบคุณ แล้ว
ไปเพื่อนเดี๋ยวไป
ค่ะ
เอ
ส่ง
อ๋อ
อ
แจวดีกว่าแจว
แจว
เออแจวอะ
เออแจว
แจว
ไม่ช่วยช่วยกันร้องเพลงแจว
ยังไงอะแจว
เออ
ขึ้นหน่อย
แจวแจวมันจะร้องได้หลายโอ้โหมันจะร้องปกติอยากจะชอบตีกับกับกลอง
ที่ที่ที่คุณที่คุณเวลาคุณเล่นก็แจว
ที่นี่มีมีแจวเรามาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรามาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อเฮ้แจวเรือจะไปซื้อเบียร์แจวเรือจะไปซื้อเบียร์ใครมีเมียลุกขึ้นมาแจวแจวเราแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเฮ้แจวเราแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อวิกผมที่มันหยิกใครมีกิ๊กนั่งลง
แจวเลย
เฮ้ย
อ้าวสวย ทำไมนั่งอ่ะคุณนึกว่ามีถ้าถ้าคุณนั่งคุณจะรอด วันนี้สนุกสนานนะ
โอ้สนุกมาก
ค่ะ
นี่กลับไปเล่นเลยเนี่ย
เออ
ได้อะไรไหม
ค่ะ
ได้อะไรได้อะไรไหมวันนี้
ได้ความสนุก
ได้ความสนุก
ได้ความสนุกนะ
วันนี้ รายการเราไม่ได้อะไรเลยผมว่าท่านผู้ชมก็คงไม่ต้องได้อะไรไปเอาแต่ความบันเทิงไป
ค่ะ
ความสุขสนุกสนานมี
ได้
ใช่ค่ะ
เท่านี้แหละ
ความบันเทิงและความฝันความสู้ชีวิต
เออ
อ่
เออ
อีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ
า
ครับผม
ค่ะ
ที่หลายๆคนไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะสรุป
ไม่พูด
วัทยาจุ๋ยค่ะ
หยาดพิรุณ
ค่ะ
หยาดพิรุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาแชร์
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เรื่องราวของตัวเองแล้วก็มอบความบันเทิงให้กับพวกเราชาวพ่อบ้านนะคร
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ั บขอบคุณนะครับ อ่ะพักกันสักครู่ครับ
เย้
โอ้
ค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
วันนี้เจ๊
เฮีย
ค่ะ
พาเข้าบ้านนี้
เพิ่งรู้ว่าของสองคนนี้เป็นญาติกัน
เดี๋ยวเราจะไปสืบนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นญาติเราเนี่ยสมบัติมันจะตกอยู่ฝั่งไหน
นั่นน่ะสิ
เราจะต้องเป็นศึกแย่งสมบัติ
ครับผม
ไล่ Family Tree ไปมา
ไม่มีลูกด้วยไม่มีลูก
เอาเป็นว่าเราอย่าพูดเรื่องสมบัติเรามาพูดถึงเรื่องความสุขของพวกเรา
เออ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติสูงวัยไปต้องดูแลตัวเอง
ครับ
นะตรงตาเนี่ยเออความรักทำให้ตาบงตาบอดเนี่ยอย่ามี
ความรักทำให้ตาบอด
โอ้โหรุ่นนี้ไม่มีตาบอดแล้วนะคะมีครอบครัวกันหมดแล้วอ่ะค่ะ
แต่ถ้าอยากจะหนังหน้าดีต้องมาฟังทางนี้
นี
โดยเฉพาะท่านป่ระธานเนี่ยช่วงนี้เป็นเจ้าของรายการแล้วรู้สึกว่านะฮะหน้าเริ่มคล้อยหน้าเริ่มตกนะฮะ
ตาเริ่มเหี่ยว
บอกเลยวันนี้พูดกันตรงๆว่า
ครับครับ
เราเอาของดีมานำเสนอวันนี้ผมไม่ได้แต่งหน้ามานะ
ฮะ
ถ้าจับรวมเนี่ยบอกเลยนี่หนังหน้าดีทุกคนยกเว้นคนนี้หน้าสดอยู่คนเดียวเรื่องจริงฮะไม่ได้แต่งหน้ามาเรื่องจริง
ไม่คุณณวัฒน์เข้าเลขสามเนี่ยหน้าก็เริ่มยับเยินแล้วนะ
ใช่วันนี้นี่ face serum นางงามของเราจดเอาไว้เป็น lifting and whitening มันมีนะฮะเปปไทด์แปดจากสเปนหรือเรียกว่าโบ
ครับ
โบท็อกซ์
ท็อกซ์นั่นเองนะฮะและมี บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์นอกจากนั้นยังมีวิตามินซีเข้มข้นจากญี่ปุ่น
ครับ
อืม
นะมี เอส เอ็ม เอส มาฮะอะไรเหรออ๋อเขาบอกว่าใช้ยังไงวิธีการใช้คุณผู้ชมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้แบบช้าๆเลยนะอ่ะพี่หนุ่มแหม่มเอาเอาทามือไป
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวเปลือง
อ่ะนี่หนึ่งดอกแบบนี้หนึ่งดอกแบบนี้
ค่ะ
นะฮะวิธีการทาเนื่องจากวันนี้เตรียมหนังหน้าตัวเองมาไม่ได้ทำอะไรมานะฮะ
ไม่มีเมคอัพอะไรเลย
ไม่มีนี่เลยครับนี่ละวิธีการทานะครับผมบอกท่านผู้ชมทุกท่านว่า
นี่
นะอย่าได้ทาเบาจนเกินไปสำหรับตัวที่มีโบท็อกแบบนี้
ครับ
เพราะมันจะทำให้เส้นเลือดฝอยนั้นมันไม่ได้กระตุ้นแล้วเส้นเลือดมันไม่ได้เดิน
ต้องลงน้ำหนักนิดนึง
ลงน้ำหนักนิดนึงก็ตบๆไปเบาๆ
อ่าฮะ
อ๋อ
เบาๆเบาๆเบาๆ
อ่ะพี่โจ๊กช่วยช่วยลงน้ำหนักพี่ลิงหน่อยฮะ
และ โอ้ โทษ พลาดไปโดนบ้องหู น้ำวัด
จากนี้
อ๋อตรงนี้
ทางนี้ คมดีฮะคมดีเทคเดียวไม่ต้องเทคเลย
ขอโทษ เออทาให้ทั่วใบหน้าคุณผู้ชมทาให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ทารอบดวงตาด้วยครับกดเลยนะเพราะเนื่องจากว่าเรามีโบท็อกซ์นะครับใครที่มีปัญหาเหล่านี้ตาเหี่ยวตาย้อยตาคล้อยตาบวมจะช่วยยกกระชับตาขึ้นให้แบบนี้
อืม
และหางตามีตีนกาก็ขี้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 ตีนกาแล้วก็ดึงขึ้นไปแบบนี้
อ๋อ
อืม
โบท็อกซ์ทำแบบนี้เช้าเย็นเช้าเย็นเหมือนช่วยได้จริงๆ
อุ้ยซึม
อืม
เสร็จเรียบร้อยเสร็จ
เร็วมากเลยนะนั่นน่ะ
ตรง
ซึมเร็วเสร็จเรียบร้อย
ตรงยกหน้า
ทาทาคงทาคอได้ด้วยนะครับอ่ามีส่วนช่วยทำให้คอที่เหี่ยวๆมันตึงขึ้น
อืม
อ่า
นอกจากโบท็อกซ์แล้วยังมีส่วนผสมอะไรอีกบ้างคุณณวัฒน์คะ
มี บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ใครที่หน้ามีริ้วรอยแล้วก็มีความด่างดำ
อืม
บางคนหน้ามีจุดแดงจุดดำอะไรใดๆต่างๆเนี่ยมันจะแลดูสว่างกระจ่างเนียนใสเนี่ยทำแบบนี้เช้าและเย็น
อืม อืมอืม
ครับ
และ eye cream ไม่ต้องใช้ใช้ของผมถ้ามันน้อยไปเนี่ยอีกสักนิดนึง
ตัวเดียวจบเลยนะคะ
ตัวเดียวจบจริงๆเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากว่าทำไมเวลาวิทาไปทามาปรากฏว่าประสิทธิภาพตามันดีมากเลยเพราะ
ครับ
อืม
มันช่วยทำให้ริ้วรอยมันแลดูเลือนลางหายไปและยกกระชับตาสิ่งที่ทำให้คนแก่คืออะไรรู้ไหมตาเหี่ยวตา
โอ้
ใช่
ย่นตาคล้อย
เออเพราะว่ามันตกลงใช่ไหม
อ่าตามีรอยที่ห่างจากกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนี้สามวันต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
เกิดอะไรขึ้น
รับรองได้ว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่คุณพอใจเหมือนที่ผมทำอยู่นะฮะ
อืม
เออ
ความสว่างความกระจ่างเนียนใสคำว่าเนียนคือเนียน
ครับ
อืม
หนังหน้าที่พอใจมันจะต้องเห็นทุกครั้งแล้วรู้สึกชื่นใจ
อืม
ไม่ใช่ว่าโหเห็นแล้วปั๊บจะต้องไปเอาคอนซีลเลอร์มานั่งปิดเห็นปั๊บจะต้องไปหา two way มานั่งบังไม่ต้องหน้าสดๆแบบนี้ไปไหนก็ได้โอ้โห
ใส่อารมณ์กันขนาดนี้เลย
โปรโมชั่นเลย
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมอย่างนี้โดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษผู้ชาย
เออ
ในการใช้ครีมทาหน้าหรือในการเข้าไปในร้านหรือคลินิกศัลยกรรมมันเป็นเรื่องประหลาดสำหรับเขาผู้ชายบางคนรับไม่ได้เพราะฉะนั้นหันมาทางนี้แบบที่คุณณวัฒน์บอก
เออ อืม อืม อ่า แล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตอนเช้าคุณอย่าเพิ่งทากันแดดเพราะกันแดดเป็นตัวปกป้องไม่ให้อะไรเข้าไปในผิวหนังเพราะฉะนั้นทิ้งไว้สักสิบนาทีให้มันแบบทุกอย่างมันแบบเอาสเปเจไลท์บายบายบายอะไรของมันเรียบร้อยก่อนให้มันทำงานให้มันซึมซับให้เรียบร้อย
อืม ให้มันทำงานให้มันทำงาน
ครับ
สิบนาทีแล้วค่อยทากันแดดก็ได้
อ๋อ
นะฮะวันนี้โปรโมชั่นบอกเลยโปรโมชั่นแบบนี้ไม่เคยมีมานะ
ค่ะ
วันนี้เจ็ดหลอดนะครับไม่ต้องถามว่ากี่พันประมาณ สี่พัน นะฮะเอาไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เย้
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ไปเลยนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบท่านแรก
เออ
โว้ว
ไม่สนใจเพราะอะไรรู้ไหมกล้าให้เยอะเพราะยังไงก็แล้วแต่ยังไงคนก็ซื้อยังไงคนก็ซื้อคุณไปหารดูนะฮะหลอดละเท่าไหร่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเหลือสองร้อยกว่าบาทคุณไม่ซื้อได้ยังไงหนึ่งหลอดใช้ได้หนึ่งเดือน
เออ
อืม
และโปรโมชั่นนี้คุณเอาไปแบ่งใช้เอาไปแบ่งขายเอาแบ่งกับเพื่อนก็คุ้มสุดคุ้มเหลือคนละเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ
อืม
ครับ
ย้ำอีกทีธรรมดาผมขายห้าหลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
แต่วันนี้แถมอีกสองหลอดเท่ากับถัวเฉลี่ยเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเจ็ดหลอด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณไม่โทรช่วยไม่ได้คุณเห็นเบอร์หรือยังโทรทันที ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ แอท ที เอส เอ็ม แปด ย้ำนะศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ แอท ที เอส เอ็ม แปด นะครับบอกเลยว่าเราขายมาสองปีแล้วพี่หนุ่มแหม่ม
อืม
อืม
ถ้ามันไม่ดีมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถ้ามันไม่ดีไม่สามารถมาออกทีวีอย่างนี้ได้เพราะทุกอย่างมีต้นทุน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใช้แล้วมันไม่ดีซื้อครั้งเดียวด่าได้ไม่ด่ากลับอย่าเลยนะ และที่สำคัญก็คืออันนี้นะครับถ้าหมดแล้วอาจจะเว้นสักเดือนหนึ่งช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้สารสกัด
ฮะ
ไม่ทัน
จากสเปนมาไม่ทันจริงๆไม่
ไม่ทัน
เหรอ
ได้เวอร์นะ
คนซื้อเยอะมากคุณผู้ชม
ไม่ได้เวอร์และที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่หลายคนไปหาซื้อในอินเทอร์เน็ตราคาเต็มๆสี่ร้อยห้าสิบซื้อได้นะครับเทละหนึ่งหลอดคุณถ้ามีเงินสี่ร้อยห้าสิบคุณก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตได้
โอ้
เพราะฉะนั้นสิ่ง
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ทางที่คุณจะกำไรมากที่สุดก็คือซื้อในรายการแบบนี้และ
เออ
ใช่
ซื้อเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าเลยไปแล้วก็คือเลยไปเลย
ใช่ให้หนึ่งร้อยเก้าสิบชุดเท่านั้นย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะครับวันนี้
ครับ
ห้าหลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมให้อีกสองหลอดเท่ากับเจ็ดหลอดยังคงราคาเดิม
อืม อืม
ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่ม
อืม
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือแอท
อืม
ที เอส เอ็ม แปด บอกเลยทำเองดูแลเองควบคุมเองต้องการันตีด้วยตัวเองและที่สำคัญเลยเอาเกียรติยศของตัวเองบอกเลยว่าคุณใช้แล้วคุณเห็นผลตามที่ผมเห็นแน่นอนยังไม่ค่อยเข้าที่เลย
โอ้ยเข้าแล้ว
เออ
เข้าแล้ว พักหลัง
ย้ำเบอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พักหลังนี่เข้าแล้ว
ศูนย์สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่า at นะคะ at sign ข้างหน้า ที เอส เอ็ม แปด ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
โทรเลยเดี๋ยวนี้นี่เป็นโอกาสพิเศษนะเราจะพิสูจน์ให้คนไทยทั้งประเทศรู้ว่าเรามีดีแค่ไหน
เออ
มากเลยนะครับวัน
ยอด
ครับผม
นี้ขอบคุณสำหรับโปรโมชั่นที่จัดหนักมากขอบคุณพี่ณวัฒน์นะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นะคร
ครับ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณเจ
ะ
ขอบคุณเจ๊
ด้วยขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
เอ้าเวลาหมดครับเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับผมเก้าโมงห้านาทีนะครับทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามนะครับกับรายการพ่อ
พ่อ
พ่อบ้าน
บ้าน
บ้านงาน
งานเข้า
งานเข้า
เข้า
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สู้ๆ